สิบบาทนะคะให้เลยนะคะปรับลดลงหน่อยค่ะปรับลดลงเลยค่ะเดี๋ยวพี่ปูจะนั่งเอาเก้าอี้มาให้หน่อยค่ะพอดีน้องๆเปิดเปิดคลิปนะคะก่อนพี่ปูนะคะ มันตรงเวลามาก อ่ะ นะคะเด็กๆไม่รู้นะคะเด็กๆไม่รู้นะคะอ่ะมา ต่ำไป ขึ้นอีกระวังระวังมันโยกนะคะ อ่ะ ก็จะเห็นนมพี่แล้วนะคะนี่นะคะอ่ะ ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอโทษนะคะอยากได้ของถูกจะต้องรอสักหน่อยนะคะ โอ้ยมันมีเก้าอี้ที่มันเป็น สีเขียวไหมที่มันเป็นแบบมีพนักไหม อันนี้มันจะเจ็บตูดพี่นะ นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เลยค่ะถ้ามีอะไรที่เป็นกระสอบผีสิง นะคะกระสอบผีสิงอยู่ที่โกดังพี่ปูพี่ปูจะเทออกให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างที่เหลือหนึ่งลูกสองลูกเอาไปทำหน้าหนาว หนาวมากคือกรมอุตุถ้าแต่ก่อนพี่ก็จะไม่เชื่อแต่ตอนนี้พี่เชื่อแล้วนึกออกไหมคะพี่เชื่อนะคะว่ากรมอุตุทายได้แม่นแน่นอนเริ่มวันที่หนึ่งเลย สิบเก้าองศาเฉพาะภาคอีสานนะ ภาคเหนือต่ำสุดนะคะนี่เริ่มหนาวนะคะภาคเหนือต่ำสุด นะคะอยู่ที่ น่าจะสิบห้าหรือสิบหกองศานะแล้วไปอ่านกันดูพี่ปุ๊เอา เอามาให้แล้วแล้วหนาวเป็นอาทิตย์คือรีบสต็อกของนะคะพี่บอกเลยใจเย็นไม่ได้นะแล้ว ของมือสองนะคะ หน้าหนาวคือเรื่องที่จะต้องทำเงินนะ หน้าหนาวนี่คือตอนที่เราได้เงินนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะหน้าหนาวได้เงินนะคะอ่ามาดูอันนี้นะคะจริงๆไม่อยากไม่อยากจะรีวิวเลยเพราะของมีน้อยนะคะของมีน้อย สี่สิบห้าสิบ ลูกเองนะคะเมื่อคืนมา สี่สิบ ลูกนะคะหมดเลยหมดแล้วนะเสริมอันนี้ อันนี้ก็ไม่พอนะแต่จะให้ในในไลฟ์อ่ะเปิดดูค่ะ ลั่น เดี๋ยวจะให้ถูกๆเลยนะคะให้ถูกๆมากๆเตรียมเลยค่ะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ลดราคาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะคะคือสถานะผู้แชร์หลังจากที่ลดแล้วนะคะลดราคาอีกนะคะ อันนี้เป็นไหมพรมนะคะพี่ปุ๊เปิดนี่คือเป็นไหมพรมเมื่อวานนี้ก็เปิดมีคนรับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยาวๆไปเลยนะคะใครที่อยากได้แชร์ไว้เลยนะคะ หนาวแล้วนะคะแม่ค้าจะต้องเตรียมตัวลุกกวักกากนะคะไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวว่าเขาหนาวเด้อหนาวก็ต้องขายของหนาวนะคะแล้วของหนาวเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งใน
บอบอดู
เป็นช่วงฤดูทำเงินนะคะนี่อ่ะ นี่ นะคะเอามาช่วยพี่หน่อยสิคะลูก
เอฟเลยได้ไหมกระสอบนี้
อ่ะมีคนอยากเอฟเห็นไหมเด็กๆที่นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวดูนะคะนี่นะคะ
ปาเอฟเลยนะจ๊ะ
นี่เสื้อหน้าหนาวชัดไหมคะชัดไหมคะ ไหมพรมนะคะนะคะ สิบห้าถึงสิบเก้า สิบเก้าถึงยี่สิบใส่ไหมพรมได้แต่ถ้าแบบ แต่ถ้าแบบเริ่มต่ำสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด ไล่ไล่ลงมานะคะบุนวมนะคะแต่บางคน เริ่มบุนวมตั้งแต่ยี่สิบองศาเห็นไหมคะเสื้อกันหนาวเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะ อะไรเสริมช่วยพี่เสริมนั่งลงลูกเออ นี่นะคะลายปักลายปักแบบ พี่ก็ถนัดยืนมากเลยลายปักแต่ยืนไม่ไหวหรอกนะปวดเข่าช่วงนี้พี่ปุ๊ปวดปวดเข่านะคะลายปักแบบนี้นะคะ ที่อื่นขาย สามพันเก้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะคะแต่พี่ปูได้ของมาช่วงฤดูร้อน พี่ปูได้ของฤดูร้อนมานะคะพี่ปูให้เลยพี่ปูเก็บนะคะพี่ปูเก็บ พี่ปูมีการวางแผนจ้า นี่ แล้วเป็นวินเทจแบบนี้นะคะวินเทจแบบนี้เลยนี่ อ่ะ เห็นชัดกันไหมวินเทจแบบนี้ สวมแบบนี้ด้วยนะคะ นี่มาละวินเทจนะจ๊ะงานนี้วินเทจนะจ๊ะทั้งงานไม่ต้องรูดซิปก็ได้เสริมเอามาเร็วๆเลยลูกนี่นะคะมาค่ะมาค่ะลูกนี้ สองพันเก้าร้อย บาทที่อื่นขาย สามพันห้าร้อย สามพันเก้าร้อย ที่นี่ไม่ขายค่ะขาย ผ้าเนื้อดีขายแค่ราคาฟังค่ะราคา สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทซื้อกี่ลูกก็ขายราคานี้เลยไม่มีเลทราคาส่งนะคะน้องๆเอาไปเลยนะคะพี่อยากให้ทุกคนกระตือรือร้นหน่อยนะคะแม่ค้าขาแม่ค้าขากระตือรือร้นนิดนึงนะคะรีบเลยค่ะรีบเลยนะคะแล้วของสวยอย่างนี้น้องๆขาหายากมากนะคะหายากนะคะนี่นะคะหายากนะคะเอาทางหน้าอยู่ทางไหนนะคะนี่ผ่านหน้า